เรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross 1.8 HV Premium นะคะ รถปี 2021 เลขไมล์นะคะ ดูได้เลยเลขไมล์วิ่งไป 48,000 กิโล คันนี้ก็จะเป็นหลังคา Sun-Roof สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรายการรถโคตรสวยรายการนี้นะคะรับรองว่าเราคัดรถปีใหม่ไม่น้อยนะแถมมีรับประกันให้แน่นอนนะคะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross 1.8 HV Premium นะคะคันนี้นะคะรถปี 2021 นะคะปี 2021 ทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลยนะคะคันนี้นะคะได้ความประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ได้ความพิเศษหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นชุดแต่งรอบคันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะด้านหน้าเป็นโฉมของปี 2018 ค่ะคันนี้จะมีกล้องหน้ารถนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะใส่ชุดแต่งฟอร์มูล่ามา ด้านหน้าชุดแต่งฟอร์มูล่าแบบนี้เลยด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ นะคะส่วนด้านข้างล้อแม็กขอบ 18 ค่ะล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะแล้วก็ยางปี 2021 นะคะเป็นของมิชลินนะทั้ง 4 เส้นเลยนะคะคันนี้มาในสีขาวค่ะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวมีกล้องมาให้แบบนี้นะคะฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะรอบคันแล้วก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะด้านบนมี rack หลังคาค่ะแล้วก็ส่วนด้านหลังไฟท้ายนะคะมีโลโก้ Corolla Cross ข้างในด้วยนะคะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะคันนี้เป็นรุ่นไฮบริด ด้านหลังนะคะเป็นชุดแต่งของ Foresta นะแล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะด้านหลัง มีตรงนี้มาให้นะคะแล้วก็ถาดลงถาดรองมีมาให้พร้อมแล้ว นะคะส่วนด้านล่างนะคะเครื่องมือครบเลยนะคะอุปกรณ์ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะมาดูกันได้เลยนะคะตะเข็บเดิมน็อตเดิมนะคะไม่มีขยับเลย รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิมนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะเลขไมล์เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิ่งไปแค่ไม่กี่หมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะด้านในนะคะเรามาดูด้านในกันก่อนเลยด้านในจะเป็นสีทูโทนค่ะเป็นสีเลือดหมูกับสีดำแบบนี้ แล้วก็กระจกมองข้าง เป็นออโต้ทั้ง4บาน นะคะขึ้นลงออโต้เลยนะคะด้านข้างพับ ไฟฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะฝั่งคนขับ พวงมาลัยหนังค่ะ Multi-Function คันนี้มีฟังก์ชันต่างๆมากมายเลยนะคะควบคุมวิทยุได้ตรงนี้นะคะมี Cruise Control นะคะแล้วก็ตัวนี้ รถปี 2021 เลขไมล์นะคะดูได้เลยเลขไมล์วิ่งไป 48,000 กิโลรถสวยไมล์น้อยแบบนี้นะคะเราคัดรถมาให้ท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางด้านจอเดิมติดรถเลยค่ะเป็นจอ Android Touch Screen นะคะแอร์เป็นแอร์ Digital นะคะแล้วก็ มีโหมดการใช้งานต่างๆนะคะคันนี้มีโหมดการใช้งานหลายโหมดเลยแล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะมีที่วางแก้วด้าน ตรงกลางนะคะแล้วก็เบาะกลาง ส่วนด้านบนนะคะสภาพภายในคันนี้ลืมไปว่าคันนี้มีหลังคา Sun-Roof แบบนี้ คันนี้ก็จะเป็นหลังคา Sun-Roof แบบนี้เลย นะคะแล้วก็เนี่ยพวกที่บังดงบังแดดข้างบนนะคะเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำแบบนี้นะคะเพดานหลังคา มีไฟมีกระจกมองมีกระจกมี ไฟแบบนี้เลย นะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นไฮบริดตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่ซึ่งเสียงเงียบมากเลยนะคะใช้ไฟฟ้าอยู่นะคะตอนนี้ใครหารถไฮบริดอยู่นะคะแล้วก็คันนี้นะคะรับรองว่าท่านได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้ส่วนด้านหลังมีแอร์หลังมาให้ค่ะเบาะสามารถพับได้ เบาะจะพับได้แบบ 40-60 แบบนี้เลย พับเรียบไปได้เลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะกว้างขวางมากนะคะถ้าพับเบาะ แต่ถ้าเราไม่พับเบาะนั่งได้สบายๆนะคะ2คน3คนนะแล้วก็นี่แอร์หลังแบบนี้เย็นฉ่ำเลยค่ะ เย็นฉ่ำไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างค่ะฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะคะน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะคะรับรองได้ว่ารถสวยสภาพดีคันนี้เป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด Toyota Corolla Cross 1.8 HV Premium นะคะคันนี้รถปี 2021 เลขไมล์วิ่งไป 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะรถสวยสภาพดีปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้มีรับประกันให้ด้วยนะคะรถเจ้าของคนเดียวกุญแจสำรองมีทั้ง2ดอกเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะคันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นแน่นอนค่ะ 858,000 บาทนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้พิเศษเลยนะคะกรณีลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นเองลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ผ่อนได้ 84 งวดเลย อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะตามเบอร์ด้านล่างที่ขึ้นไว้หรือว่า add ไลน์นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะเราคัดเข้ามาในรายการรถโคตรสวยแล้วรับรองว่าท่านได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ